การที่เป็นนายหน้าที่ประสบความสำเร็จนะตัวสินค้าก็มีส่วนสำคัญ องค์กรก็สำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุด ตัวท่านเอง
ตัวท่านเองตัวท่านเอง
สวัสดีครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดิ์นะครับกรรมการบริหาร บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับการเป็นนายหน้าหรือตัวแทนที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วทุกอาชีพประสบความสำเร็จได้หมดเลยแต่การเป็นตัวแทนหรือนายหน้าอาจจะเป็นธุรกิจพิเศษอย่างหนึ่งเราทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านประกันภัยนะเพราะฉะนั้นคำว่าตัวแทนต้องสังกัดบริษัทอย่างเช่นคุณต้องการเป็นตัวแทนบริษัทกคุณก็ไปสอบบัตรบริษัทกแต่คุณก็ขายสินค้าของบริษัทกได้แค่บริษัทเดียวนะแต่นายหน้าสิสามารถที่จะส่งงานได้ทุกบริษัทปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทประกันภัยมี70กว่าบริษัทนะเพราะฉะนั้นศรีกรุงถึงเน้นต้องมีบัตรนายหน้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณสอบบัตรนายหน้าปุ๊บเนี่ยนะคุณส่งงานศรีกรุงปัจจุบันนี้ศรีกรุงมีบริษัทประกันภัยที่เป็นพันธมิตรกับเรา37บริษัทหลักของเราคือทำงานต่างๆเนี่ยนะรถ1คันที่เข้ามาโจทย์มันต้องตอบได้ว่าทำไมคุณถึงเอาเข้าบริษัทนี้การที่เป็นนายหน้าที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะตัวสินค้าก็มีส่วนสำคัญองค์กรก็สำคัญแต่ที่สำคัญที่สุด ตัวท่านเอง
ตัวท่านเองตัวท่านเอง
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวท่านหมดเลยถ้าสินค้าดีองค์กรดีท่านไม่ทำมันก็ไม่ประสบความสำเร็จทำไมลูกค้าต้องเอาเข้าบริษัทกบอกได้เลยว่าบริษัทกเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมคุณพูดหาข้อมูลไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณทำทุกๆวันทำซ้ำๆซ้ำๆนะจนเกิดความชำนาญเพราะฉะนั้นท่านตั้งเป้าหมายไว้เลยครับว่าเดือนนี้จะได้เท่าไหร่ ท่านได้ตามนั้นครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้แชร์นะการเป็นตัวแทนนายหน้าประสบความสำเร็จต้องทำไงฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook YouTube ของศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ